Kedai Game พรีเซนต์ โอเค23วิ Drift City Thailand นะ เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ มาละ โอ้ยเยี่ยม
ออกทางไหนเฮ้ยออกทางไหนเฮ้ยเอา ออกทางไหน โอ้ยโอ้ย
ทุกคนแม่งลุมมา17คันอะ
โอ้ย หลบไปหลบไปหลบไปจะไปกู้โลก เออ
กดในตัดมายังรอ ไอ้เหี้ยแต่คันแม่งยังรออ่ะ
พี่ถ้าไปดักหน้าแล้วได้ไหม เอาอะไรไปดักหน้าอย่างเงี้ยดักได้ไหม ได้ไหมพี่
กูตามคันเลเซอร์อยู่
เหมือนแข่งอะไรรู้ป่ะพี่เดซิตี้อ่ะ
เออ
แข่งตีมา
โอ้ยเหมือนไปรถบิ๊กฟุตเลยอ่ะ
ยังไม่ได้เห็นหน้าตารถคันนี้เลย
มันเป็นแบบคล้ายๆกันไล่ชนแบบนั้นเนี่ย มี200อะไรชนด้วย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว นึกว่ารถถังไอ้เนี่ย ว่ารถลอย เอาเมื่อกี้พี่เอารถลอยอะ
ลอยลอยลอย โอ้ยชนทีได้ของ
ลบลบลบ
บุคาบุคา
ฮะ
รอจังหวะพุ่งเลย เอ้ยเอาของแต่งเอาของแต่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ
โอ้ยโอ้ย
เนี่ย
โดนดีได้ของแต่งไอ้เหี้ยโคตรคุ้มเลย เอาไปตีบวกต่อ
พี่ตีผมได้
ได้
อ๋อ
ไอ้เหี้ยซีวิกใครจอดขวางกู
โอ้ยรถไฟ
ไม่มันอะไรวะ
ตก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  เออได้แต่ง
ลุ้ม ของเต็มแล้วอ่ะของกูอ่ะ
มันมีสองร่าง เออ เฮ้ยเฮ้ย ที่ใครได้แท็ก คนเดียว แท็ก เฮ้ยลอยกันไปลอยกันต่อไป
นี่แม่งมันแบบเลยว่ะ
ปีคนที่ชน
อันนี้เดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปแยกนะไม่ได้ถ่ายแบบแคสเกมนะ พี่เอามาถ่ายแยกทำไมนะถ่ายทำภารกิจเนี้ย
โอ้ย ดูปะพี่
โอ้ โอ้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 
ใครวันนี้เต็มเลย
แม่งตามทีเป็นร้อยคันนะเห็นไหม
เออสงสัยคันนี้เขาโด่งดังมาก เออชื่อพี่
มีซีวิกด้วยคันหนึ่ง
โอ้ดีดี ดีดีดี ตัดอยู่ไหนกันเจอกู
แม่งเหมือนแข่ง Extreme อ่ะจำไหม
เออ จำได้
Extreme เวอร์ชันใหม่อ่ะ คือของแม่ของเต็มแล้วไอ้เหี้ย
ที่มันมีสองหน้าพี่ที่ขับได้ ของอ่ะ
เดี๋ยวค่อยให้เข้าไปตีบอกเขาขาย
หายไง เฮ้ยลอย
ชนทีได้ของแต่งอ่ะโคตรเทพอ่ะ
ให้มันสองทีนะ ไปไปโลก ลอยกันต่อไปเลยหนู แม่ โอ้ยไม่มาลอย
เฮ้ยกูเห็นมึงบ่อยมากเลยเนี่ย
เร็วไหมพี่เร็วเร็ว
โอ้เอาเนี่ยอาเมล พุ่งมาอ่ะ จากนันเดอร์ฟาสไอสัตว์
ต้องของเต็มเลยที่เปลี่ยนหน้าแล้ว
ลืมเลยอ่ะวันนี้เล่น LF ไหมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวมือตกไปวันหนึ่งแล้วกัน ไม่ลงไป
รถมันเยอะเกินแล้วเว้ยบางที
เอาเชี่ยไปนู่น ไปหลบไป
เดี๋ยววันนี้ก็ render ที2คลิปเลยแล้วลงพรุ่งนี้
พี่ถ่ายอะไรไว้
ถ่ายอยู่พอทำ quest อะเนี่ย quest เนี้ย
พี่ถ่ายอยู่เหรอ
เออไอออนที่เราเล่นรั่วกันเดี๋ยวพี่ก็ตัดเป็นบางช่วงออก
ผมไม่ได้ถ่าย พี่หลบหลบอุ้ยหลบทัน เฮ้ย ใครจะปล่อยได้ไหมเนี่ย
มาคำเงียบ ชนเอาของอะ กดในตัดออกเลย
หลบหลบหลบ
ดูแต่คันนี้แม่งก็เถื่อนอะ
หลบหลบ โอ้ หลบเฮ้ย
มีสกายไลน์ด้วย
ไอเทม เก็บไอเทม ช่องของเต็มชิบหายแล้ว ที่ช่องของผมเต็มว่ะ
ห้องของเต็มเหมือนกัน
พี่วิ่งไปเลยนะ พี่แล้วมันทิ้งของทิ้งได้ปะ
ชมได้บางอย่าง
ไม่นะถ้าทิ้งของทิ้งได้ปะ
กูได้ของแต่งรถอะ กูไม่เข้าใจครับกุญแจรถทำไมต้องอยู่ในช่องของเนี่ย
เออ เอาอยู่ไหนกันเนี่ยผมวิ่งมาทางมั่วเนี่ย ได้ทีนี้ก็พอใจแล้ว ก็เอามาขายยังไงอ่ะเอ้ยอยากมาทิ้งอ่ะ
เดี๋ยวบอกขายยังไง
เฮ้ย นี่เดินที่ตัดหน้าไปหน่อย โอ้ยดูไม่วิ่งกันโคตรเดือด รอพี่ด้วย
ผู้ข้าว่ารถกูสวยปะวะของมึงอะใช้ได้เลย
พี่ก็ใช้ได้นะ คอมโบคอมโบ โอ้ รถลอยเหรอรถลอยเหรอ
ไอ้เหี้ยซีวิก
อุ้ยอุ้ยรถลอยไป ไปไปอะ ใครก็ชนรถคิโลโลครับ โอ้
โอ้คิวนะครับ เฟล
เอาเฟล
ไอสัตว์กูขออีกทีหนึ่งอะ
ได้ จะได้ของ
มาเดี๋ยวไปขายของในทาวน์ ขับรถ ของเยอะเกินละ
แวดแวดแวด
ทางนี้เร็วกว่าวะ เร็วกว่าวะ
เปล่าเมื่อกี้ผมชน
มาโอไหมเนี่ยพาร์ทช็อปอะไปขายตรงนั้น ถ้าอยากตีบวกของให้เทพกว่าเดิมก็ตีตรงนั้นแหละ เดี๋ยวพี่ตีบวกเอาละ
ห้องเก็บของเต็มอ่ะพี่
โอ้พี่ก็เต็ม
ทิ้งยังไงวะเนี่ย ขายยังไงอะพี่ อ๋อนี่ไงขายเป็นละ
อ๋อขายไปก็ได้ยังก่อนตอนนี้
ใช่มันเต็ม แต่งบวก5ไปเลย
โอเค ห้องว่างละ พี่เอา part ไอเนี้ยมาใส่ก่อนใส่ได้3 อันแล้วก็ตีบวก ห้อง3อะครับอะ
อ้าว
ครับ